บอกเลยว่า pork chop ชิ้นใหญ่มากค่ะถ้วยนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่มินชอบมาก ชอบกินแบบ medium rare คือจะมีความแดงๆ เล็กน้อยแบบนี้ค่ะทุกคนหูมันอัดแน่นแบบเขาทำมาดีมากสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยวันนี้มินอยู่ที่ The Office Thonglor ค่ะทุกคน ที่นี่นะคะเป็น community ที่มินชอบมาก ๆ เพราะว่ามีทุกอย่างครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งขนมเครื่องดื่มนะคะ สาย healthy นะคะ หรือแม้แต่ความปาร์ตี้สนุกสนานก็สามารถมาได้อยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะที่นี่คือ pet friendly ด้วยนะคะ สามารถพาน้องแมวน้องหมามาที่นี่ได้ด้วยค่ะ นี่นะคะ ใครที่เป็นสายของหวานต้องทางนี้เลยค่ะกับเบกกี้ค่ะ cookie and ice cream นะ จะมีแบบคุกกี้หลากหลายแบบ แล้วก็จะมีส่วนของไอศครีมด้วยค่ะ
I recommend to combine both the cookie and the ice cream because we serve the cookie fresh and hot from the oven,
Oh, oh really? อ่าฮะ
and then the ice cream on top and everything together is just the perfect bite.
เชฟแนะนำนะคะว่าให้ทานคุกกี้คู่กับไอศครีมได้เลยเพราะว่าคุกกี้เนี่ยออกมาร้อนๆจากเตาเลยค่ะไอศครีมเย็นๆนะคะ เข้ากันดีมากๆ ที่นี่กว้างขวางยิ่งใหญ่อลังการมาก สามารถสั่งได้เลยหลากหลายร้านนะคะ ใครที่แบบว่าอยากทานกาแฟนะคะ สามารถที่จะมาสั่งตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีเบเกอรี่ขายนะคะ ทานคู่กับพวกกาแฟเครื่องดื่มเนี่ยเข้ากันดีมากๆเลย เป็น Juicy Bar นะคะ สามารถที่จะทานน้ำผลไม้นะคะ ได้เช่นเดียวกัน น้ำผลไม้คั้นสด น้ำผลไม้แยกกาก สามารถทานได้เลย แล้วก็เป็นตัวแบบสมูทตี้อย่างนั้นก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ไม่หมดแค่นี้ค่ะ ที่นี่มันแบบกว้างขวางยิ่งใหญ่มากๆ มีบาร์เครื่องดื่มตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถดื่มด่ำกับพวกอาหารเครื่องดื่มได้เลย ช่วงเย็นเนี่ยมีอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจที่นี่มากๆเลยค่ะ ที่ The Office Thonglor กับ Truth or Dare โอ้แหล่ง hang out ใจกลางทองหล่อที่เหมาะสมมากๆ ทำงานเสร็จปุ๊บมา hang out ที่นี่ได้เลยค่ะ ที่นี่เนี่ยเขามีแผ่นเสียงที่หลากหลายทุกคนดูสิ โชว์แบบนี้เลย ใครสนใจมาที่ Truth or Dare ได้นะคะ ที่ The Office Thonglor ค่ะ ช่วงเย็น โห เราทัวร์ The Office Thonglor ขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมคะ อาหารยังไม่ได้ชิมกันเลย เดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารและเครื่องดื่มกัน ตามนี้มาเลยค่ะ
ผมเชฟเจครับผมกันภูมิเชวลิกลบุตรครับผมเป็น head chef ของ The Office Thonglor ครับผมก็ที่นี่นะครับก็จะเป็นอาหารค่อนข้างหลากหลายครับเรามีบริการหลายสัญชาติอาหารเลยครับไม่ว่าจะเป็นไทยครับอิตาเลียน steak and pasta แล้วก็มีญี่ปุ่นไฮไลท์ก็จะเป็นที่ขายดีนะครับจะเป็น Kurobuta pork chop และเป็นข้าวปลาแกะที่จะขายดีแล้วก็จะมีพวกอาหารญี่ปุ่นก็เป็นโปเกด้ง Kurobuta pork chop นี่ก็เราก็จะเป็นนำ pork chop มาซูวีใช่ไหมครับให้มันเกิดความนุ่มมากขึ้น แล้วเรานำไปย่างให้มันเกิดความ crust ความหอม เราก็จะเสิร์ฟกับพวก grilled vegetable แล้วก็ truffle mashed and potato ครับผมตัวซอสก็จะเป็นโฮเกนมัสตาร์ดครับผมรสชาติก็จะเป็นมีซอสก็จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับผมแล้วก็จะมีหอมความหอมทัฟเฟิลจาก mashed potato ครับผมอ่าคือเราได้ทำการลองหลาย ๆ ยี่ห้อแล้วเหมือนกัน ก็คือสุดท้ายก็มาจบที่ ซี พี คุโรบุตะซึ่งเห็นความแตกต่างค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับผม เรื่องด้วย texture ความนุ่ม ความสดความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับทางทางแบรนด์ของเราครับอัคราฟู้ดนะครับก็จะมีหลาย ๆ ร้านอาหารเหมือนกัน เราก็จะนำที่ขายดีแต่ละร้านเนี่ยนำมาอยู่ที่นี่ด้วย ก็จะมีวาโซมีพิพิธามีเบอร์เกอร์ล็อบสเตอร์มีไอโซล่าครับเงี้ย
จะบอกเลยว่าบรรยากาศที่ The Office Thonglor นะคะ มัน feel แบบสบายๆ แล้วก็มีแบบครอบครัวชาวต่างชาตินะคะ มาทานอาหารกันเพียบเลยอะช่วงเนี้ยตอนเที่ยงพอดีลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ แต่นี่ค่ะเราก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้วมีหลากหลายเมนูมากเลยนะ เมนูแรกกันก่อนเลยกับตัวนี้ค่ะคุโรบุตะ pork chop เลยค่ะ บอกเลยว่า pork chop ชิ้นใหญ่มากค่ะ ตัวนี้ทุกคนดูสิ แน่นอนว่าคุโรบุตะของเราเป็นหมูดำซีพีคุโรบุตะค่ะ มีความหอมนุ่มฉ่ำนะคะ เป็นเอกลักษณ์มาก ๆ ทีเดียว หู นุ่มมากค่ะทุกคน มิ้นท์บอกแนะนำนะ ให้ทานคู่กับมันบดตัวนี้ได้เลยนะคะทุกคน ฟินละลายมาก หอมตัวคุโรบุตะด้วย หอมมันบดที่มีความทรัฟเฟิลหน่อย ๆ ด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วเนาะ เพราะใช้ตัวหมูดำซีพีคุโรบุตะจาก ซี พี นะ แต่มีความนุ่มความฉ่ำที่เท่ากันทั้งชิ้นเนี่ยมิ้นชอบมาก ๆ หั่นไปก็คือนุ่มมาก แล้วฉ่ำทุกชิ้นเท่ากันทุกส่วนเลยค่ะ จานนี้ผ่านค่ะทุกคน และนี่คือข้าวผัดอเมริกันค่ะ แต่เรากินที่ไหนคะ ที่ประเทศไทยค่ะทุกคน แต่ชื่อข้าวผัดอเมริกันนะคะ ตัวนี้มีทั้งไข่ดาวนะคะ ตัวแฮมไส้กรอกที่ยิ่งใหญ่มาก และไก่ทอดที่แบบคุณพระสุดปัง แกลูกเกดคือเยอะประมาณ สิบแปด ล้านชิ้น ถูกต้องมากเลยนะคะ ดูสิ เป็นไก่เป็นชิ้นๆไก่ทอดที่แบบ แกมันแบบ crispy ด้านนอกกรอบด้านนอกด้านในคือฉ่ำมาก ปรุงรสมาดีมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ นี่คือหนึ่งเมนูที่เป็นเหมือนอาหารจานด่วนของชาวอเมริกันนะคะ ที่เขาชอบมีให้ทานกันที่อเมริกานะ ที่ไทยไม่ค่อยเห็นที่เนี่ยไม่เห็นที่แรก pasta and steak ค่ะ คือแบบว่าเสิร์ฟมาทางพาสต้าแล้วก็สเต็กในจานเดียวกันเลย จานนี้เนี่ยจะเป็นพาสต้านะคะ เป็นเห็ด porcini cream sauce นะคะ แล้วก็มากับตัวสเต็กที่เป็นแบบ medium rare ย่างมาแบบนี้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่มินชอบมาก ชอบกินแบบ medium rare คือจะมีความแดงๆเล็กน้อยแบบนี้ค่ะทุกคน มีความเข้มข้นครีมซอส มีความเข้มข้นของตัวเห็ด แล้วก็โรยชีสมาเข้ากันดีมาก ๆ ค่ะ medium rare ของแท้ มันนุ่มมากเลยค่ะ สามารถกัดเข้าไปคือนุ่มมากทุกคนไม่มีความเหนียวเลย Pasta and steak ที่นี่ถูกต้องที่สุดค่ะ และเมนูต่อไปที่นี่นี่อาหารเขาเป็นแบบมีความ international มาก ๆ ค่ะ เมื่อกี้เราทานแบบในแง่ของความเป็นแบบว่าฝรั่งไปแล้วนะคะ เป็น American style ไปแล้ว มาในส่วนของความแบบ Japanese style ก็มีนะคะ กับตัว Tastie Pokedon นะ ต้องเล่าก่อนว่าจริง ๆ เนี่ยโปเกด้งหรือว่าโปเกโบเนี่ยจริงๆ ดังในอเมริกาที่ฮาวายมากเลยนะคะทุกคน แต่ว่ามีความผสมผสานไงความเป็นญี่ปุ่นด้วยความเป็นอเมริกันด้วยนะคะ เลยออกมาเป็นโปเกด้งแบบนี้นี่เอง ก็มีน้ำซอสแบบนี้มาให้เลยค่ะ โอ้ มันอัดแน่นแบบเขาทำมาดีมากด้านล่างเป็นข้าว อารมณ์แบบว่าข้าวครึ่งแบบแล้วก็หน้าล้นๆครึ่งนึงอย่างนี้เลยค่ะทุกคนจานนี้ผ่านค่ะสดทุกอย่างเลยอ่ะ โอ้สองเมนูต่อมาค่ะ เป็นอาหารไทยที่แบบว่าเผื่อท่านใดที่มา The Office Thonglor นะ พาเพื่อนชาวต่างชาติมาเพื่อนร่วมงานที่เป็นชาวต่างชาติ หรือตัวเองอยากทานอาหารไทยนะคะ สามารถสั่ง สอง เมนูนี้ได้เลย อย่างแรกเลยกับข้าวปลาแกะ แค่ชิ้นใหญ่แบบมากับน้ำจิ้มสองแบบบ้าบอคอแตกที่สุด อีกหนึ่งเมนูกับมาม่าผัดทะเลต้มยำค่ะอุ้ยแซ่บแน่นอนค่ะจานนี้ อืม มีความแบบทั้งเค็มทั้งหวานทั้งเผ็ด รวมกันแบบรสชาติดีมากๆเลยค่ะอันนี้ เมนูนี้นะคะ fluffy pancake ค่ะ ราดไปเลยค่ะ เด็กอ้วนอย่างเราต้องกินแบบแน่นๆ อย่างนี้ค่ะ ดูสิคะแพนเค้กหลายๆชั้นแบบเนี้ย นุ่มๆ เด้งๆ อย่างนี้เลยค่ะทุกคน มีความแบบเฮ้ยอร่อยอ่ะ แล้วพอกินกับตัว butter นะคะ ตัว icing แล้วก็ซอสที่ราดไปอ่ะเข้ากันดีมากๆค่ะ และด้านนี้กับของหวานของเรานะคะ จากเบกี้นี่เองมีหลากหลายรสชาติเลยนะคะ ทานให้อร่อยคือทานในคำเดียวคือคุกกี้ที่เพิ่งอบมาใหม่ๆสดๆทานคู่กับตัวไอศครีมหลากหลายรสชาติได้เลยค่ะ เป็น pan แบบนี้เลยเล็ก ๆ แบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ดูรสชาติหนึงอันนี้เป็นสตรอเบอรี่นี่ค่ะ สตรอเบอรี่อย่างเงี้ย ที่ The Office Thonglor นะคะเขาจะเปิดช่วงแปดโมงครึ่งนั่งยาวๆ ได้ถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ เรียกได้ว่าครบจบแต่เช้าเป็นแบบ Community Space ที่ทุกคนสามารถพาเพื่อนๆมาก็ได้ แล้วก็ Pet Friendly อีกด้วยนะ ที่นี่เนี่ยครบจบจริงๆ อยู่ที่ซอยทองหล่อ สิบ หรือว่าเอกมัยซอย ห้า นี่เองค่ะทุกคนมากันเยอะๆนะคะ